ดูดวงชาวราศีมีน ดวงช้างเผือก หนึ่งในล้านจะเจอไม่ง่าย ดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลบอยู่ ใครจะเห็นล่ะใครจะรู้ล่ะ พลังของท่านฉายแสงออกมาชาวราศีมีนดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดสังเกตในโชคชะตาของท่านนะผมเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาไขก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะผมดวงชะตาของท่านมีความแตกต่างด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยง่ายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดมีโชคมีลาภมีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาดวงชะตาของท่านจะเปิดให้ท่านอัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องมุ่งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคแต่ผมมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นมีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเพราะฉะนั้นใครบางคนที่กำลังจ้องหาดวงชะตาแบบนี้อยู่นะบ่งบอกได้เลยว่าเขาต้องการบริวารที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าใครอยู่ใกล้ดวงช้างเผือกก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดไปด้วย ด้วยบุญกุศลวาสนาอาจจะมีการยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งจัสติก ทำตามแบบแผนประเพณีกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนปัญหาต่างๆที่เกิดความซึมเศร้ารู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินในโชคชะตาการที่ท่านจะได้ค้นพบได้เจอจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่เมจิกเชียวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคการส่งมอบเหรียญทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายมีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องนะฟังหูไว้หูอย่าเชื่อคนง่าย นะผมดูคนผิดอาจจะชีวิตจะเปลี่ยนเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นดูให้ดีครับผมดูให้ลึกถึงแก่น โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะลื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่งสี่ถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มในโชคชะตา The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสังเกตด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาต้องค่อนข้างที่จะต้องประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นอะไรอะไรบางอย่างที่เป็นไปได้ด้วยดี อัศวินขี่ม้าถือไม้เท้ามานำพาซึ่งข่าวร้าย นะผมบางครั้งบางครานำพาซึ่งข่าวดีสลับกันไปเพราะฉะนั้นดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปัญหาต่างๆดวงช้างเผือกไม่ใช่ง่ายนะครับนะผมยิ่งใหญ่จริงแต่ว่าศัตรูก็เพียบพร้อมเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้เหมือนโดนบีบบังคับบีบเค้นให้สู้เพราะฉะนั้นหนึ่งในล้านนับในดวงชะตาของท่านก็ต้องใช้มันให้คุ้มค่าความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของชาวราศีมีนตรงดีตรงไหนครับดีตรงที่มีสติปัญญาและมีความตั้งมั่นและเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะผมสิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามาประเดประดังมาสู่ตัวท่านรายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาปลดหนี้หมดสินดวงชะตาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป การที่ท่านสับสนงงงวยปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าปัญหาต่างๆเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเอายังไงกันแน่นี่ค่ะดวงชะตาดวงช้างเผือกของชาวราศีมีนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ
ดวงชะตาราศีมีน ไพซิส ประจำเดือน ความลึกลับที่กำลังจะเผยตัว ชาวราศีมีนจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิตดวงดาว ได้จัดวางตำแหน่ง ในลักษณะที่เอื้อต่อการพัฒนา และการเติบโตแต่ก็แฝงไปด้วยความท้าทาย ที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่า ด้านการงานและอาชีพ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีโคลนตำแหน่งแห่ง ที่ส่งผลดีต่อหน้าที่การงานของชาวราศีมีน คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการสอน หรือการให้คำปรึกษาผู้ที่ทำงานประจำ จะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานมากขึ้น มีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยผลักดันความก้าวหน้าในอาชีพ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบว่าความคิดสร้างสรรค์ของคุณเฟื่องฟูเป็นพิเศษ ช่วงนี้เหมาะอย่างยิ่ง ที่จะริเริ่มแผนงานใหม่ หรือขยายกิจการแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยดาวเสาร์ส่งผลให้คุณมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน หรือการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมาอาจมีรายได้พิเศษ จากงานเสริมหรือโครงการพิเศษ การค้าขายและธุรกิจจะมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนยอดขายมีโอกาสเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนแต่ควรระวังเรื่องการบริหารจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมต้นทุนช่วงปลายเดือนอาจมีรายจ่ายก้อนใหญ่ เข้ามาควรวางแผนการเงินให้รอบคอบ ด้านความรักและความสัมพันธ์ ดวงความรักของชาวราศีมีนในเดือนนี้อยู่ในช่วงที่น่าสนใจดาวศุกร์ส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ และดึงดูดผู้คนได้มากเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่โสดอาจได้พบกับคนพิเศษ ที่มีความสนใจคล้ายกันโดยเฉพาะผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ สำหรับผู้ที่มีคู่แล้วจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตร่วมกันการสื่อสารที่เปิดกว้างและจริงใจ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อาจมีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกันหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆด้วยกัน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ชาวราศีมีนจะได้เผชิญกับเหตุการณ์สำคัญหลายอย่าง โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบห้า ยี่สิบ จะมีข่าวดีหรือโอกาส ที่น่าสนใจเข้ามาอาจเกี่ยวข้องกับการเดินทางการศึกษาหรือการทำงานร่วมกับต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มที่จะได้พบกับบุคคลสำคัญที่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณอาจเป็นที่ปรึกษาพี่เลี้ยงหรือพันธมิตรทางธุรกิจความสัมพันธ์นี้ จะนำมาซึ่งโอกาสและการเติบโตในระยะยาว ด้านสุขภาพและจิตใจ สุขภาพโดยรวมของชาวราศีมีนในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียด และการพักผ่อน ที่ไม่เพียงพอดาวเนปจูนส่งผลให้คุณมีความอ่อนไหวทางอารมณ์มากกว่าปกติควรหาเวลาผ่อนคลายและทำกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความสมดุลทางจิตใจเช่นการทำสมาธิโยคะหรือการออกกำลังกายเบาๆ คำแนะนำและข้อควรระวัง หนึ่ง ควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการเงินและการลงทุน สอง ใส่ใจกับการสื่อสารในที่ทำงานและความสัมพันธ์ส่วนตัวหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้น สาม จัดสรรเวลาให้กับการพักผ่อนและดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ สี่ เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแต่พิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ สีมงคลประจำเดือน สีฟ้าอ่อนสีเขียวมรกต เลขนำโชค สอง เจ็ด เก้า วันที่โชคดี วันพฤหัสบดีวันเสาร์ สรุป เดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตสำหรับชาวราศีมีนแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยการวางแผนที่ดี และการรักษาสมดุลในชีวิตคุณจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและคว้าโอกาสดีๆที่เข้ามาได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองและการรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับความสำเร็จ ในระยะยาว มีความน่าสนใจและเต็มไปด้วยพลังงานที่หลากหลายชาวราศีมีน จะได้เผชิญกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรัก ภาพรวมดวงชะตา เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตสำหรับชาวราศีมีนดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคลาภ และการขยายตัวกำลังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อราศีของคุณทำให้มีโอกาสที่จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆและการเรียนรู้ที่มีคุณค่าหนึ่งอย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรผ่านราศีกุมอาจทำให้คุณรู้สึกถึงความกดดันและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้คุณต้องจัดการกับความท้าทายในชีวิตอย่างรอบคอบมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกถึงพลังงานที่สับสน และไม่แน่นอน เนื่องจากดาวพุธกำลังโคจรย้อนหลังทำให้การสื่อสาร และการตัดสินใจอาจมีอุปสรรคบ้างแต่หลังจากวันที่ สิบห้า เมื่อดาวพุธกลับมาเดินหน้าตามปกติคุณจะรู้สึกถึงความชัดเจนและมั่นใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้น ห้า ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่ครองแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบความสัมพันธ์และการเรียนรู้ซึ่งกันและกันดาวศุกร์ดาวแห่งความรักและความสุขกำลังโคจรผ่านราศีกุม ซึ่งเป็นบ้านแห่งความลึกลับและการเปลี่ยนแปลงของคุณหนึ่งนี่อาจทำให้คุณรู้สึกอยากที่จะเปิดเผยความรู้สึกลึกๆที่ซ่อนอยู่ในใจกับคู่ครองของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังเผชิญกับความท้าทายบางอย่างอาจมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นแต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการสื่อสารและแก้ไขปัญหาร่วมกันการเปิดใจพูดคุยกันอย่างจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น ห้ ห้า ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคุณจะรู้สึกถึงความใกล้ชิด และความเข้าใจกันมากขึ้น เป็นเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือทำกิจกรรมที่สร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน เช่นการเดินทางท่องเที่ยว หรือการเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ๆ ด้วยกันหนึ่ง อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความกังวล หรือความเครียดจากเรื่องอื่นๆ ในชีวิตมาส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์การแบ่งปันความรู้สึก และการสนับสนุน ซึ่งกันและกันจะช่วยให้คุณและคู่ครองผ่านพ้น ช่วงเวลาที่ท้าทายไปได้ด้วยดี ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีมีนที่โสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยโอกาส ในการพบเจอคนใหม่ๆ ดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีกุม จะเพิ่มเสน่ห์และความดึงดูด ให้กับคุณทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้พบกับคนที่น่าสนใจหนึ่ง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกลังเลหรือไม่มั่นใจ ในการเข้าหาคนที่คุณสนใจแต่หลังจากวันที่ สิบห้า เมื่อดาวพุธกลับมาเดินหน้าตามปกติคุณจะรู้สึกมั่นใจและกล้าที่จะแสดงความรู้สึกมากขึ้น ห้า นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าสังคมพบปะผู้คนใหม่ๆ หรือลองใช้แอปพลิเคชันหาคู่ การเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม หรืองานอีเวนต์ต่างๆ จะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกับคุณอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการเลือกคบหาคนใหม่ๆ เพราะอาจมีคนที่เข้ามาด้วยความไม่จริงใจ หรือมีเจตนาซ่อนเร้นหนึ่ง ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ และมีความเข้าใจคุณอย่างลึกซึ้งแต่ก่อน ที่จะเปิดใจให้ใครสักคน ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอของเขาเธอให้ดีก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนผูกมัด หรือให้คำมั่นสัญญาใดๆหนึ่ง ที่สำคัญอย่าลืมว่าการมีความสุขกับตัวเอง และการพัฒนาตนเองก็เป็นสิ่งสำคัญ ไม่แพ้การหาคู่ครองการใช้เวลาทำในสิ่งที่คุณรักและพัฒนาตัวเองจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และทำให้คุณพร้อมสำหรับความรักที่จะเข้ามาในชีวิต โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับชาวราศีมีนในเรื่องของความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับตัวเอง และคนรอบอข้างจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุข และความสำเร็จในความสัมพันธ์จงเชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต เพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในเรื่องความรักของคุณก็เป็นได้